สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chutinan Channel พามาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทานข้าวที่บ้านกับคุณสามีนะคะ วันนี้คุณสามีเข้าครัวค่ะ กับข้าวของเรานะคะก็จะมีลาบเหนือนะคะ เป็นลาบหมูคั่วนะคะ กินแกล้มก็ผักแกล้มนะคะ ก็จะมีผักกระถินค่ะ มีแกงขี้เหล็กนะคะ เป็นแกงกะทินะคะ แบบไทยๆ ค่ะ มะเขือเทศดองน้ำปลานะคะ กินคู่กับลาบเหนือ ลำขนาดเจ้า แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ อันนี้พี่สาวเอามาให้นะจ๊ะ นู่นนะคะ พ่อครัวของเรา ชมหน้าพ่อครัวของเรานะคะ ส่งตรงมาจากลำปางนะคะ พ่อครัวของเรา มาทานข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าวน่ากินมาก พ่อครัวสั่งตรงมาจากลำปาง โชว์ฝีมือเองเลยนะคะวันนี้ ผักกระถินนี่เก็บหลังบ้านนะคะ มะเขือเทศซื้อค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน